สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปฟังเสียงยักษ์ในใจตัวเรามากขึ้น วันนี้เรามาคุยเรื่องที่เราอาจจะมองข้าม เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากครับ หัวข้อเรื่องคือทำไมเพลงเศร้าถึงช่วยให้เราดีขึ้น คุณเคยเป็นไหมครับ ในวันที่โลกไม่เป็นใจกับเราสักอย่าง อาจจะเป็นค่ำคืนวันศุกร์ที่ฝนตกหนัก รถติดจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า แสงไฟจากตึกรอบข้างสว่างไสว แต่ทำไมในใจของเรามันถึงได้มืดมนนัก บางคนอาจจะเพิ่งผ่านการสนทนาที่หนักอึ้งมา อาจจะเป็นการเลิกรากับคนรักที่คบกันมานาน หรืออาจจะเป็นการรับรู้ผลการประเมินงานที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังไว้เลย ความรู้สึกข้างในมันทั้งนวง ทั้งเทา มันเหมือนมีก้อนอะไรหนักๆมาจุกอยู่ที่อก แล้วในวินาทีแบบนั้น คุณทำอะไรครับ ผมพนันได้เลยว่า มีพวกเราจำนวนไม่น้อยเลย ที่ไม่ได้เลือกจะเปิดเพลงจังหวะสนุกๆ ไม่ได้พยายามหาอะไรตลกๆดูเพื่อฉุดตัวเองขึ้นมา แต่สิ่งที่เราทำคือ การหยิบหูฟังขึ้นมา เสียบมันเข้าไป แล้วเลือกเพลย์ลิสต์ประจำตัว เพลย์ลิสต์ที่อาจจะตั้งชื่อไว้ว่า วันที่ใจพัง หรือโหมดสีเทา เราเลือกที่จะเปิดเพลงเศร้าครับ เพลงที่ท่วงทำนองมันช่างบีบคั้นหัวใจ เพลงที่เนื้อหามันเหมือนถูกเขียนออกมาจากชีวิตของเราในตอนนี้ ทุกคำ ทุกประโยค มันจริงไปหมด ยิ่งฟัง น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ มันก็ยิ่งไหลออกมา ยิ่งฟังก็เหมือนเรายิ่งจมลึกลงไปในความรู้สึกนั้น คำถามคือทำไมครับ ทำไมในวันที่เราอ่อนแอและเจ็บปวดที่สุด เราถึงเลือกที่จะตอกย้ำความรู้สึกนั้นด้วยเสียงเพลง แทนที่จะหนีไปหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ทำไมการจมดิ่งลงไปในความเศร้าผ่านเสียงดนตรี ถึงกลายเป็นสิ่งที่เราโหยหา ทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามันเจ็บ นี่คือคำถามใหญ่ที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ครับ กับจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังว่าทำไมเพลงเศร้าถึงช่วยให้เราดีขึ้นได้ ถ้าเราลองถอยออกมามอง เราใช้เหตุผลแบบตรงไปตรงมานะครับ พฤติกรรมนี้มันย้อนแย้งมากๆ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณรู้สึกหนาว สิ่งที่คุณควรทำคืออะไรครับ ก็ต้องหาผ้าห่ม หาน้ำอุ่นๆดื่ม หรือไปนั่งผิงไฟถูกไหมครับ คงไม่มีใครที่รู้สึกหนาวแล้วคิดว่า อืม หนาวจัง ไปเปิดตู้เย็นแล้วเอาตัวไปอั่งช่องแช่แข็งดีกว่า มันไม่ใช่ ถ้าคุณหิว คุณก็ต้องหาข้าวกิน ไม่ใช่การอดอาหารต่อ แต่พอเป็นเรื่องของอารมณ์ โดยเฉพาะความเศร้า ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมด ตามหลักเหตุผลแล้ว เมื่อเรารู้สึกเศร้า เราควรจะต้องหนีจากความเศร้านั้น เราควรจะหาสิ่งที่ตรงข้าม คือความสุขมาเติมเต็ม เพื่อนๆ หรือคนรอบข้าง มักจะบอกเราเสมอเวลาเห็นเราซึมๆว่า เฮ้ยอย่าคิดมากดิ ไปหาอะไรสนุกๆทำ ไปฟังเพลงเร็วๆ ตืดๆโน่น ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่บอกเราว่าเราควรจะดึงตัวเองขึ้น แต่อารมณ์ของเราในตอนนั้นมันกลับต่อต้านครับ คุณเคยเป็นไหมครับในภาวะที่เรากำลังดิ่งสุดๆเนี่ย เพลงที่มันสนุกสนาน ร่าเริง จังหวะคึกคัก มันฟังดูหนวกหูมาก มันฟังดูเหมือนไม่เข้าใจอะไรเราเลย มันเหมือนมีคนมาตะโกนปาร์ตี้ในขณะที่เรากำลังต้องการความสงบ เพลงสนุกสนุกเหล่านั้น มันกลายเป็นเสียงรบกวนที่ทำให้เรายิ่งหงุดหงิด ในทางกลับกัน เพลงเศร้าๆ เพลงที่เมโลดี้มันหม่นๆ เสียงเปียโนที่ค่อยๆบรรเลง เสียงนักร้องที่เหมือนกำลังจะร้องไห้ มันกลับกลายเป็นเพื่อนที่เราอยากอยู่ด้วยมากที่สุด ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ระหว่างสมองที่บอกว่า เธอต้องมีความสุขสิ กับหัวใจที่มันเรียกร้องว่า ฉันขอเศร้าอยู่ตรงนี้กับเพลงนี้ สักพักนะทำไมการเลือกที่จะเจ็บซ้ำด้วยการฟังเพลงเศร้า สุดท้ายแล้วมันถึงทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้จริง ๆ นี่คือความมหัศจรรย์ที่ดูไม่สมเหตุสมผลที่เรากำลังจะถอดรหัสกันในส่วนต่อไปครับ จริงๆ แล้ว สิ่งที่ดูเหมือนความย้อนแย้งนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันก็ไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่มันคือกลไกการทำงานของจิตใจและสมองของมนุษย์เรา ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากๆ นักจิตวิทยา นักประสาทวิทยา และนักวิจัยด้านดนตรีบำบัด เขาพยายามถอดรหัสปรากฏการณ์นี้กันมานานมาก แล้วก็พบว่ามันมีเหตุผลหลักๆ ที่ทรงพลังอยู่เบื้องหลัง อย่างน้อย สาม ข้อด้วยกันครับ เหตุผลแรกและอาจจะสำคัญที่สุดเลยคือ สิ่งที่เรียกว่าการถูกยืนยันทางอารมณ์ หรือ emotional validation ลองนึกภาพตามนะครับ ในวันที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึกว่าโลกทั้งใบโหดร้ายกับคุณ รู้สึกว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่คนเดียว ทันใดนั้น คุณได้ยินเพลงเพลงหนึ่ง ที่เนื้อร้องของมัน มันเหมือนหลุดออกมาจากใจคุณเป๊ะๆ ทุกคำที่นักร้องร้องออกมา มันคือความรู้สึกที่คุณกำลังเผชิญ แต่คุณพูดมันออกมาไม่ได้ วินาทีนั้น มันเกิดความรู้สึกมหัศจรรย์ขึ้นในใจครับ คุณไม่ได้รู้สึกตัวคนเดียวอีกต่อไป นักร้องคนนั้น หรือคนแต่งเพลงคนนั้น เขาได้กลายเป็นเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณ เพื่อนที่ไม่พยายามสอน ไม่พยายามฉุดคุณขึ้นมา ไม่พูดว่าสู้ๆนัก แต่เป็นเพื่อนที่แค่ยอมรับว่า เออมันเศร้าจริงๆวะ ฉันเข้าใจเธอทุกอย่างเลยนะ การที่มีใครสักคน หรืออะไรสักอย่าง ในที่นี้คือเสียงเพลง มาสะท้อนความรู้สึกของเรา มันส่งพลังมากๆครับ มันทำให้ความเจ็บปวดของเรา มีความหมาย มันทำให้เรารู้สึกว่า การที่เราเศร้ามันไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้สึกได้ ความรู้สึกมีคนเข้าใจนี่แหละครับ คือยาชูกำลังชั้นดี ที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกดีขึ้น แม้ว่าจะยังร้องไห้อยู่ก็ตาม เหตุผลที่สอง อันนี้จะลึกลงไปในระดับชีววิทยาของร่างกายเราเลยครับ มันเกี่ยวกับสารเคมีในสมอง เรื่องนี้มันน่าทึ่งมากครับ มีงานวิจัยหลายชิ้น ที่พบว่าเมื่อเราฟังเพลงเศร้า โดยเฉพาะในเวลาที่เรากำลังรู้สึกเศร้าจริง ๆ สมองของเราอาจจะถูกกระตุ้นให้หลั่งสารตัวหนึ่งออกมาครับ สารตัวนี้มีชื่อว่าโปรแลคติน ปกติแล้ว สารโปรแลคตินนี้จะเกี่ยวข้องกับการปลอบประโลมหรือเป็นสารที่ร่างกายจะหลั่งออกมาเมื่อเราเผชิญกับความโศกเศร้าอย่างหนัก หรือในคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตร มันจึงถูกเรียกว่าเป็นสารเคมี แห่งการปลอบโยน หรือการปลอบขวัญครับ มันเกิดอะไรขึ้น นักวิจัยสันนิษฐานว่า สมองของเราฉลาดครับ พอเราฟังเพลงเศร้าและอินไปกับมัน สมองอาจจะสับสนเล็กน้อย หรือตีความไปว่าเรากำลังเผชิญกับความสูญเสีย หรือความทุกข์ครั้งใหญ่จริง ๆ สมองเลยรีบสั่งการ ปล่อยยาปลอบใจตามธรรมชาติ ซึ่งก็คือ สารโปรแลคตินนี้ ออกมาห่มความรู้สึกของเราไว้ กลายเป็นว่า ความเศร้าที่เราได้รับจากเพลง ซึ่งเป็นความเศร้าที่จำลองขึ้นมา มันกลับไปกระตุ้นระบบป้องกัน และเยียวยาตัวเองตามธรรมชาติของร่างกาย ผลลัพธ์คือ เรารู้สึกอบอุ่น รู้สึกถูกปลอบประโลมจากข้างใน มันจึงไม่ใช่ความเศร้าที่ทำร้ายเราครับ แต่เป็นความเศร้าที่เยียวยาเรา ในระดับสารเคมีเลยทีเดียว และเหตุผลที่ สาม ที่ผมว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของเรามากๆ คือ เพลงเศร้า มันมอบพื้นที่ปลอดภัย ให้เราได้ปลดปล่อยครับ ในโลกแห่งความเป็นจริง การแสดงความอ่อนแอ มันทำได้ยากเหลือเกิน เราทุกคนต่างก็มีบทบาทที่ต้องแสดง เราเป็นลูก เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน เป็นหัวหน้า เป็นลูกน้อง เราถูกสอนให้เข้มแข็ง ถูกบอกว่าอย่าร้องไห้ การที่เราจะร้องไห้ฟูมฟาย หรือทิ้งตัวลงไปนั่งกอดเขา ในที่ทำงาน หรือต่อหน้าคนอื่น มันเป็นไปได้ยาก เรากลัวถูกตัดสิน เรากลัวคนมองว่าเราอ่อนแอ หรือเราอาจจะกลัวว่าถ้าเริ่มร้องไห้แล้ว มันจะหยุดไม่ได้ แต่เพลงเศร้า มันทำหน้าที่เหมือนกุญแจครับ มันเป็นข้ออ้างที่ดีที่สุด ที่เราจะอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความเศร้านั้นอย่างเต็มที่ ในพื้นที่ส่วนตัวของเรา อาจจะเป็นในห้องนอน บนรถ หรือตอนที่ใส่หูฟัง เราสามารถจมดิ่งไปกับมัน ร้องให้ออกมาให้พอ โดยที่เรารู้ลึกๆในใจว่า นี่คือความเศร้าจำลอง มันคือการชำระอารมณ์ หรือคาธาซิสครับ เพลงมันช่วยให้เราได้ระบายความอัดอั้นตันใจที่มันสะสมอยู่ข้างใน โดยที่ไม่ทำให้โลกภายนอกของเราต้องพังทลายไปด้วย เราได้ปลดปล่อยมันออกมา จนเรารู้สึกโล่งขึ้น และพร้อมที่จะเช็ดน้ำตา แล้วกลับไปเผชิญหน้ากับโลกความเป็นจริงในวันพรุ่งนี้ ดังนั้น เพลงเศร้าจึงไม่ใช่แค่เพลง แต่มันคือห้องบำบัดส่วนตัวของเรานั่นเองครับ
ทีนี้ พอเราได้ถอดรหัสกลไกเหล่านี้แล้ว ผมอยากจะใช้เวลาตรงนี้ พูดคุยกับคุณที่กำลังฟังอยู่ โดยเฉพาะกับคนที่รู้สึกว่า ตัวเองติดการฟังเพลงเศร้า หรือคนที่เคยถูกคนรอบข้างมองว่าทำไมเป็นคนดราม่าจัง ทำไมชอบตอกย้ำความเศร้าของตัวเอง หรือแม้กระทั่งถูกมองว่าเสพติดความเจ็บปวด ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะครับว่า สิ่งที่คุณกำลังทำนั้น มันไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ มันไม่ใช่เพราะคุณโง่ที่ไม่ยอมวิ่งไปหาความสุข และมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณผิดปกติแต่อย่างใด ตรงกันข้ามเลยครับ สิ่งที่คุณกำลังทำมันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดทางอารมณ์ที่ซับซ้อนและฉลาดมากๆ มันคือการที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะรักษาตัวเอง มันคือการที่คุณกำลังพยายามหาเพื่อนที่เข้าใจคุณที่สุดในวินาทีนั้น ซึ่งก็คือเสียงเพลง มันคือการที่คุณกำลังพยายามกระตุ้นสารเคมีในสมอง ให้ออกมาปลอบโยนตัวเอง และมันคือการที่คุณกำลังพยายามหาพื้นที่ปลอดภัย เพื่อที่จะได้ระบายความเจ็บปวดที่มันหนักอึ้งนั้นออกไป ก่อนที่มันจะระเบิดออกมาในโลกความเป็นจริง คุณไม่ได้เผชิญเรื่องนี้คนเดียวครับ เราทุกคนไม่ว่าภายนอก เราจะดูเข้มแข็ง ดูมีความสุข หรือดูประสบความสำเร็จแค่ไหน เราทุกคนต่างก็มีเพลย์ลิสต์เพลงเศร้าเป็นของตัวเอง เราทุกคนต่างก็ต้องการการยืนยันว่า ความรู้สึกของเรามันเป็นเรื่องจริง ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเจ็บปวด การที่คุณกล้าที่จะรู้สึกถึงความเศร้านั้น แทนที่จะวิ่งหนีมัน หรือกดมันเอาไว้ นั่นคือความกล้าหาญอย่างหนึ่งนะครับ คุณแค่กำลังเลือกใช้เครื่องมือที่ปลอดภัยที่สุด ซึ่งก็คือดนตรี มาช่วยคุณจัดการกับคลื่นอารมณ์ที่รุนแรงเหล่านั้น นั่นเป็นเรื่องที่ควรเข้าใจ และมันก็เป็นเรื่องที่ปกติที่สุดของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ
เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ตั้งแต่ความย้อนแย้ง ไปจนถึงการถอดรหัสทางจิตวิทยา มันกำลังบอกอะไรกับเราครับ มันกำลังบอกเราว่า เพลงเศร้าไม่ใช่ผู้ร้ายที่มาทำให้เราจมดิ่ง แต่เพลงเศร้าคือกระจกครับ มันเป็นกระจกที่สะท้อนความรู้สึกที่แท้จริง ที่มันมีอยู่แล้วข้างในใจของเรา และในขณะเดียวกัน เพลงเศร้าก็คือผ้าห่มผืนที่อุ่นที่สุด ที่คอยกอดปลอบเราในวันที่เราไม่เหลือใคร หรือในวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครในโลกนี้เข้าใจเราเลย ข้อคิดที่ทรงพลังที่สุดจากเรื่องนี้ อาจจะไม่ใช่การที่เราต้องไปหาเพลงเศร้ามาฟัง หรือต้องฟังเพลงเศร้าให้มากขึ้น แต่คือการที่เราต้องกลับมาฟังเสียงในใจของตัวเองครับ คือการตระหนักรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังเศร้าอยู่จริง ๆ นะ และคือการยอมรับว่า ไม่เป็นไรเลยที่จะเศร้า ความเศร้าไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องรีบกำจัด แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มาบอกเราว่า มีบางอย่างที่สำคัญกับเรามากๆกำลังถูกคุกคามหรือได้สูญเสียไป เพลงเศร้ามันเป็นเพียงเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม ที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับอารมณ์ที่เปราะบางที่สุดของเรา ในแบบที่ปลอดภัยที่สุด ดังนั้น ครั้งต่อไป ที่คุณรู้สึกว่า หัวใจมันหนักอึ่ง และมือของคุณมันกำลังจะเอื้อมไปกดเพลย์ลิสต์นั้น ไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองนะครับ ไม่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกนั้น แค่อนุญาตให้ตัวเองได้จมลงไปกับมันสักพัก ในพื้นที่ที่ปลอดภัยของคุณ ให้เพลงนั้นมันทำหน้าที่เยียวยาคุณ ให้มันได้กอดคุณ ให้มันได้ชำระล้างความเจ็บปวดนั้นออกไป เพราะก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการที่เราจะดีขึ้นได้ ไม่ใช่การปฏิเสธความเศร้า แต่คือการโอบกอดมันอย่างเข้าใจครับ และเพลงเศร้าก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดที่ช่วยเราทำสิ่งนั้น แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณมีเพลย์ลิสต์เพลงเศร้าเพลงหากินของคุณไหมครับ หรือมีเพลงไหนที่เป็นเหมือนผ้าห่มผืนอุ่นของคุณในวันที่ใจพัง แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน อี พี นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ